นี่คือตัวเทพฟุตบอล อยากรู้ทุกเรื่องของฟุตบอล มาที่นี่ ตัวเทพฟุตบอล วันนี้ขอเสนอ โอฟาเบมี่มาติน จอมตีลังกา สายฟ้าฟาด ความเด่นในเรื่องของความเร็วของเขาทำให้เราจดจำเขาได้อย่างรวดเร็ว แต่มันก็ทำให้เราลืมเขาไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน พอนอกเหนือจากนั้น เขาแทบไม่มีอะไรให้น่าพูดถึงเลย นี่คือเรื่องราวชีวิตของเขาครับ โอฟาเบมี่มาติน อินเตอร์มิลานครองความยิ่งใหญ่ได้ในยุคทศวรรษปี สองพัน มีนักเตะคุณภาพหลากหลายตำแหน่งที่เล่นกันได้ถึงใจและถึงแชมป์ โดยเฉพาะศูนย์หน้าที่มีอาเดโน มาเฟียลูกหนังจอมเกเรคอยล่าเป้า แต่ยังมีอีกหนึ่งคนที่ได้ลงสนาม และสร้างชื่อตีคู่มา นั่นก็คือโอฟาเบมี่มาติน นี่แหละครับ เขาคือนักเตะที่เราอยากจะพูดถึงให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันในวันนี้ มาตินโดดเด่นขึ้นมาบนโลกลูกหนังด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ แม้ว่าจะไปกับบอลความเร็วของเขา มันก็ไม่ได้ตกลงแต่อย่างใดเลย การทำประตูของเขาในหลายครั้งมันคือการพาบอลแบบทุลักทุเลไปด้วยความเร็วสูง ก่อนที่แผงหลังจะตั้งตัวทัน มาตินก็ยิงประตูไปแบบงงๆ พอภาพสัญญาณตัดมาอีกครั้ง มาตินก็ฉลองประตูด้วยการตีลังกาหลายตลบไปเสียแล้ว นอกจากความเร็วแล้วนะครับ ที่เด็ดที่ขาดนอกกรอบของเขา หรือลูกยิงที่ต้องพึ่งเทคนิคเยอะๆ เขาก็มีบ้าง แต่นานๆครั้งเหลือเกิน กว่ามันจะเกิดขึ้นเสียที แต่ทุกครั้งที่มันเป็นประตู มันก็งดงามไม่เบาเช่นกัน โอฟาเบมี่มาติน เป็นคนที่ต้องการความท้าทายอยู่ตลอดเวลา จากบทสัมภาษณ์ของเขาแล้วนะครับ เขาไม่เคยหวั่น และไม่เคยกลัวที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ นั่นทำให้ชีวิตของเขาต้องพเนจรไปตามโลกลูกหนังหลากหลายสโมสร ทั้งในระดับสูงและระดับล่าง ชื่อของโอฟาเบมี่มาติน เขาคือศูนย์หน้าที่คอบอลเปรียบเปยว่าเขาสามารถวิ่งบนน้ำได้ และเขาคนนี้นะครับเป็นชาวแอฟริกันไนจีเรียเต็มตัว และมีต้นทุนทางฟุตบอล แบบที่ไม่ต้องการให้ใครมาสนับสนุน นั่นก็คือจุดเด่นของร่างกาย ที่แข็งแกร่งราวกับสัตว์ร้ายที่แข็งแรง มัดกล้ามเนื้อที่เต็มไปด้วยความแข็ง กับลำหักลำโค่นที่เต็มไปด้วยความแกร่ง ร่างกายแบบเขานะครับ หากปรับจูนด้วยวิธีการซ้อมการเล่นที่ถูกต้อง รับรองได้ว่าดีกรีนักเตะระดับโลกคงอยู่ไม่ไกล มาตินเขายอมรับผ่านบทสัมภาษณ์ว่าฟุตบอลคือสิ่งที่สร้างความสนุกไปวันๆให้กับเขา ตอนอายุประมาณ สิบสาม ปี เขาถูกค้นพบโดยโค้ชไนจีเรียคนหนึ่ง ที่กำลังเตะบอลเล่นอยู่ข้างถนน ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลง่ายๆแบบนั้นแหละครับ ก่อนที่โอกาสจะเดินเข้ามาชนแบบไม่เว้น เขาก็ได้เล่นอยู่กับสโมสรท้องถิ่นแล้ว เขาเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆในประสบการณ์ เพราะร่างกายแบบเขา ฝีเท้าแบบเขาไนจีเรียอาจจะไม่เหมาะสม ยังไงยังไง เขาก็ต้องฉายแสงให้ได้ เขาใจถึงเหมือนสปีดของเขาไม่น้อย เมื่อเขากล้าตัดสินใจจากบ้านเกิด และเดินทางมายังอิตาลี ตอนที่เขามีอายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น กับสโมสรเลจิน่า ก่อนจะย้ายไปลุยที่อินเตอร์มิลาน ในฐานะ wonderkid คนหนึ่งของวงการณเวลานั้น มาตินไม่รู้อะไรในวงการฟุตบอลระดับโลกมากนัก พอเขาได้เห็น Ronaldo อาร์ ไนน์เล่น เขาก็เกิดความศรัทธาจากหัวใจ และยึดเป็นแบบฝึกหัด ให้เขาต้องทำการบ้านต่อ และพอได้โอกาสเล่น เขาก็เล่นได้อย่างโดดเด่นกับทัพงูใหญ่ แกร่ง คม อันตราย ยิงได้เยอะ และแต่ละลูกนั้นต้องปรบมือชมทั้งนั้น และเสี้ยวหนึ่งของการเข้าร่วมทีมอินเตอร์นี้นะครับ โอฟาเบมี่มาติน บรรลุความเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้สำเร็จ เพราะเขามีโอกาสได้เข้าร่วมทีม ในการร่วมเล่นกับ Ronaldo อาร์ ไนน์ในช่วงนั้นพอดี มาตินชื่นชม Ronaldo อาร์ ไนน์เป็นการส่วนตัว หลังจากที่ได้เห็นและได้เล่นกับนักเตะระดับโคตรลูกหนังระหว่างซ้อม แต่เขารู้ด้วยตัวเองว่าอินเตอร์มิลานในยุคนั้น มันอุดมไปด้วยโคตรแข้ง เรื่องอะไรที่เขาจะเสียโอกาสเวลาลงเล่น เมื่อสโมสรนำเข้าเฮอร์นันเคสโป และนักเตะอย่างซลาตันอิบราฮิโมวิชเข้ามาในทีม เขาจึงเลือกที่จะจากไป พร้อมกับทิ้งผลงานในระดับดาวรุ่งไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นัด และซัดไปถึง สี่สิบเก้า ประตู ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับตัวเขา หากเปรียบเทียบถึงคู่แข่งในทีมงูใหญ่ในตอนนั้น มาตินตบเท้าเข้าสู่นิวคาสเซิลด้วยหัวใจที่พองโต และแม้ว่าจะต้องเรียนรู้อะไรมากมายในลีกใหม่ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเขา เพราะเขาเป็นคนชอบผจญภัยอยู่แล้ว ไม่นานเขาก็ปรับตัวได้ และสร้างชื่อบนเกาะอังกฤษได้สำเร็จประมาณหนึ่ง สามปีที่นิวคาสเซิล มาตินเก็บเกี่ยวประสบการณ์และความคิด ก่อนจะเลือกย้ายออกจากอังกฤษไปลุยที่เยอรมันกับโวล์ฟบวก ในสีเสื้อของโวล์ฟบวก ฟอร์มของเขาไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอย อาจจะเป็นเพราะชื่อเสียงที่มากมาย หรือเงินทองจากค่าเหนื่อยก็ตามแต่ และสุดท้ายนะครับ มาตินกลับมามีพื้นที่บนหน้าสื่ออีกครั้ง ตอนที่ค้าแข่งให้กับเลบันเต้ เขามีสถิติที่สวยหรูไม่เบา ในการลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัด และซัดไปถึง เก้า ประตู และจากนั้นเขาก็ต้องออกเดินทางต่อ ตามเงื่อนไขของนักผจญภัย ลีกรองอาจจะเหมาะสมกับเขา เพราะการเล่นแบบมาตินนั้น ฝีเท้าระดับเขา สามารถฉีกกองหลังลีกนั้นๆหน้าคว่ำกันเป็นแถบ และเมื่อเขาต้องโยกย้ายไปลุยหารายได้ที่อเมริกา กับสโมสรซีแอตเทิลซาวเดอร์ ทีมที่เปิดรับเขาอย่างเต็มที่ เขาก็ได้สำแดงฝีเท้าอย่างเจิดจรัสประหลัดตามไม่ทันอยู่หลายปี และยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ จนกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆ และพอโยกมาที่จีนกับสโมสรเซี่ยงไฮ้เซินหัว เขาก็ยิงประตูจนแทบไม่ได้พัก สปีดต้นของเขาทำให้กองหลังที่ขึ้นชื่อหลายคน ต้องดมฝุ่นมาแล้วหลายต่อหลายคน ไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทัน และทางเดียวที่ทำได้ นั่นก็คือภาวนาให้มาตินพลาดเอง ซึ่งนั่นคือความเป็นจริงที่เกิดขึ้น โอฟาเบมี่มาตินมีความเร็วที่เหนือมนุษย์ แต่การจบสกอร์ของเขา มันยังคงลั่นๆอยู่ในหลายครั้ง มันยังขาดคุณภาพในหลายจังหวะสำคัญ หากจะยกตัวอย่างเปรียบเทียบ เขายังคงต่างกับซามูเอลเอโต้ นักเตะที่มีฝีเท้าจัดพอๆกัน แต่ทว่าเอโต้เขาชั่วกว่าหลายขุม นั่นจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถแยกผู้เล่นระดับสตาร์กับซูเปอร์สตาร์ออกมาจากกันได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราจดจำเขาได้ว่า เขาไม่ใช่ศูนย์หน้าที่คมเหลือเชื่อ แต่เราจดจำเขาได้อย่างเดียวคือ เขามีความเร็วที่เหลือเชื่อ ตามจุดขายที่เขามี และท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่กำลังหากองหน้าที่มีความเร็วแบบเต็ม max ในเกม FIFA Online สี่อยู่แล้วก็ วันนี้ตัวเทพฟุตบอล อยากให้คุณได้ลองโอฟาเบมี่มาตินดูครับ เขาอาจจะทำให้เกมรุกของทีมคุณวูบวาบ และซาบซ่านขึ้นมาก็ได้ถ้าหากฝึกยิ่งดีๆ และนี่เลยครับ คือนักเตะตัวเทพในตำนาน พอหากว่าในปัจจุบันมี high speed อินเทอร์เน็ต หรือหากจะพูดถึงความเร็วที่ไวกว่า สี่จี ก็อาจจะต้องยกให้เขาคนนี้จริงๆครับ โอฟาเบมี่มาติน ขอขอบพระคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ อย่าลืมแท็กเพื่อนของท่านมารับชมคลิป กดมอบหัวใจ และแชร์คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ